มีคนเดียวไม่พอจริงๆ เตรียมขึ้นแท่นคุณพ่อลูกสอง เอส กันตพงศ์เตรียมปั๊มลูกคนที่สอง หล่อเก่งมากความสามารถรอบด้าน สำหรับพระเอกมาดเข้มเอส กันตพงศ์บำรุงรัก วัย สามสิบหก ปี บอกเลยว่าเขามักจะทำสาวน้อยสาวใหญ่ กรี๊ดเพียบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตา และฝีมือในเรื่องของการแสดง เล่นได้ดีมาก ตีบทแตกสุดๆ แต่สาวๆก็ต่างอกหักไปตามๆกัน เมื่อเจ้าตัวได้จดทะเบียนสมรสกับคริสติน่า แฟนชาวเยอรมันไปแล้วเรียบร้อยต่อมาก็มีลูกสาวสุดน่ารักด้วยกันหนึ่งคน ชื่อว่าน้องวาเลนติน่ากำลังน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ ซึ่งคุณพ่อเอสก็ทั้งรักทั้งหลงหนักมาก ล่าสุดเอสได้ออกมาอัปเดตชีวิตครอบครัวว่า ในตอนนี้อยากมีลูกคนที่สอง ก่อนหน้านี้คิดว่าจะมีคนเดียว แต่ลูกสาวทำให้เปลี่ยนความคิดมีอีกคน จะได้เป็นเพื่อนเล่นกัน แต่ต้องรอให้คุณภรรยาพร้อมก่อน อยากให้ลูกสาวโตกว่านี้ก่อน ตอนนี้ลูกสาวพลังเยอะมาก สงสารภรรยา เพราะต้องเลี้ยงดูลูกเป็นส่วนใหญ่ด้านการงานเอสเผยว่าตอนนี้กลับมารับงานละครอีกครั้งในรอบสองปี และสัญญากับทางช่องเจ็ดก็ยังอยู่ เตรียมขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อลูกสองแล้ว แอบลุ้นอยู่แน่ๆว่าจะมีเมื่อไหร่